เดินเลย ต้องแบบเดินทะลุห้างนู้นทะลุเดินทะลุห้างนี้แล้วก็ขึ้นไปเดินสกายวอล์ก บี ที เอส เดี๋ยวก็ต้องลงมาเดินฟุตบาทแล้วก็ต้องลงไปใต้ดินแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกฟุตบาทบางที่ไม่มีที่เดินอีก <laughs> ถนนบางเส้นฟุตบาทไม่มีที่เดินต้องเดินชิดกับถนน ก็ ก็เคยทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็ ไม่ทำอีกเลยแต่ว่าก็เคยเดินเส้นอื่นนะเดินแบบ เดินบ่อยนะ ไปแบบอย่างเงี้ยจากจุฬาไป บี ที เอส ราชเทวีก็เคยมาแล้วอ่ะ จากไอ้ตรง จากตรงจุฬาไปสวนเบญก็เคยเดินมาแล้วไปตรง แถวหัวลำโพงเยาวราชก็เคยทำมาแล้ว จริงๆแล้วขี่จักรยานก็เคยโดนเพื่อนเพื่อนหลอกเราขี่จักรยาน จาก แต่ก่อนมันยังมีวันแบงคอก แต่ตอนนี้ไม่มีวันแบงคอกมันคือตรงข้ามวันแบงคอกอะไอสถานี เอ็ม อาร์ ที ลุมพินีอะ บ้านเพื่อนผมอยู่ตรงนั้น แล้วก็ยืมจักรยานกันมาเอาจักรยานมันมาแล้วก็ ขี่จักรยานเล่นไปถึง มันพาไปไหนวะ มันพาไปสวนลุมก่อนแล้วก็ไปสะพานเขียว แล้วก็ไปตรงแถวเยาวราช ยังยังไม่ถึงเยาวราชตรงหัวลำโพง อันนั้นก็เป็น <laughs> experience ที่รู้สึกว่า สนุกดีแต่ว่าถ้าให้ทำมันไม่ทำอีกเพราะว่า กลัวโดนรถชน <laughs> มันมันไม่มีถนนให้ขี่ ขี่ขี่จักรยานได้เดิน เออก็นั่นแหละแต่พอแบบได้มาต่างประเทศอย่างเงี้ยผมก็จะชอบมาเดิน ไปขี่จักรยานไปนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันจะได้เห็นแบบความสวย ของแต่ละที่แต่ละประเทศ และจริงๆแล้วมันได้เห็นแบบผมชอบเพราะมันได้เห็นแบบ การใช้ชีวิต ของ คนจริงๆด้วยเพราะผมรู้สึกว่า ยิ่งตอนกลางคืนอ่ะมัน <laughs> พูดตรงๆอ่ะคนเมามันจะเดินตอนกลางคืนใช่ป่ะ แล้วบางครั้งเนี่ยพอเห็นเห็นคนเมาจากห่างๆเราจะเห็นว่าเรื่องแบบเออนิสัยของคน อ่ะเราต้องยอมรับก่อนว่าแต่ละประเทศอะมันมี stereotype ที่ ที่มัน มันจริงไม่จริงอีกเรื่องแต่ว่า culture มันทำให้คนมันมี stereotype แล้วมันทำให้คนในหนึ่งหนึ่งกลุ่มหนึ่ง culture หนึ่งประเทศเนี่ยมันมีความแนวคิดที่มันแล้วก็วิธีการใช้ชีวิตที่มันคล้ายกัน แล้วพอมาต่างประเทศแล้วดูของแต่ละประเทศประเทศเนี่ย มันก็จะเห็นชัดเลยยิ่งโดยเฉพาะตอนคนเมา ก็เป็นอะไรที่สนุกดีที่ผมชอบทำ แต่ก็นั่นแหละก็ถ้าใครจะทำตามก็ก็ระวังด้วยแล้วกัน เลือก ไม่ได้ทำได้ทุกที่ไม่ได้ทำได้ตลอดเวลาก็ต้องดูด้วย อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ <laughs> เข้าไปดูดีกว่า ดูน่าสนใจดี อืม คืออะไรเอ่ย คุณคืออะไรเอ่ย ฮัลโหล เห็นตัวเองปะวะ เฮ้ยหนาว ไม่นี่ไม่ใช่เส้นที่ดูไว้ตอนแรก ต้อง ยึดติดถนนใหญ่ ถึงจะ เป็นเส้นที่ดูไว้ตอนแรก หรือเดินเลยวะ น่าจะเลยละ น่าจะวกกลับมา อีกที่หนึ่งละ โอ้ย อืม น่าจะเดินเลยนิดนึงไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ ได้อยู่จำแมปได้อยู่ สวยอะ แต่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเขาเรียกอะไร อ๋อพรุ่งนี้ทำ พรุ่งนี้ทำอะไรก่อนวะอ๋อพรุ่งนี้เดี๋ยวมี ทำพวกวันนี้เฟส เดี๋ยวมี fansign มั้ง อืมมีถ่ายรูปมี fansign มี มีนู่นนี่นั่น อยู่ในพรุ่งนี้หมดเลยแล้วก็พรุ่งนี้ก็ซ้อมสำหรับ fan fest rehearsal นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่า จะออกมาแล้วเป็นอย่างไร ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าเราไปเล่นกันที่ โตเกียว การ์เด้นเธียเตอร์ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ ซึ่งถ้าผมถ้าตัวผมอาจจะไม่ผิดนะ เคยเล่นที่นี่มาแล้วรอบหนึ่ง ตอน fan fest สองปีที่แล้วมั้ง ใช่เปล่าวะน่าใช่ fan fest สองปีที่แล้ว ตอนนั้น จำได้ว่าฮอเนี้ยคนเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากจริงๆเพราะว่าล่าสุดผมก็อยากรู้ว่ามีกี่คนเนี่ยในฮอเนี้ยก็เลยลอง search ดู ประมาณ แปดพัน คน ที่เป็น max capacity ของโตเกียว ที่เป็น max capacity ของเอโตเกียวการ์เด้นเธียเตอร์เนี่ยแหละประมาณ แปดพัน คน ก็ใหญ่มากๆก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่ามันใหญ่เกือบเท่า Impact เลย เพราะว่า Impact ที่ ถ้าตาม configuration ของพวกคอนบ้านเรามันจะได้ประมาณแบบ เก้าพันแปดร้อย หมื่นหนึ่งพอดี อันนี้ก็ใกล้เคียงมากๆแล้ว ก็แบบว้าว มาอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวคิดว่าสนุกดี เดี๋ยวไปเล่นก็น่าจะสนุกดี นะแต่ว่าตอนนี้ไปพักผ่อนก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลับไปนอนละ